ไหน ใครอยากมีบ้านอยู่ใกล้ที่ทำงานบ้าง มาฟังทางนี้กันค่ะ ที่นี่เป็นบ้านสร้างใหม่ สวยโดดเด่น สไตล์ทันสมัย พิกัดท่ารั้ว เหมาะสำหรับคนที่กำลังทำงานอยู่ในโรงพยาบาลกรุงเทพเชียงใหม่ หรือว่าบริเวณใกล้ๆค่ะ ถ้าหากว่าท่านกำลังหาบ้านเป็นของตัวเองต้องที่นี่เลย เพราะว่าโครงการนี้เนี่ยบ้านเนี่ยอยู่ห่างจากที่ทำงานเพียง 15 นาทีเท่านั้น
สำหรับ
เฟสนี้เนี่ยเราเหลือเพียง 2 หลังสุดท้ายเท่านั้นแล้วนะคะ บ้านสวยคุณภาพดีใกล้เมืองแบบนี้เนี่ยต้องรีบแล้วค่ะ บ้านที่นี่เนี่ยขนาดพื้นที่เริ่มต้นอยู่ที่ 50 ตารางวาจนถึง 60 ตารางวาเลยนะคะ ราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ 2 ล้านต้นๆเท่านั้นค่ะ มี 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ พร้อมกับห้องครัวกว้าง ห้องโถงเนี่ยโล่งโปร่งและก็ยังสูงอีกนะคะ มีที่จอดรถให้ถึง 2 คันเลยค่ะ พร้อมกับของแถมอีกเพียบเลยค่ะ มีฟรีค่าโอน ฟรีปั๊มแทงระบบกรองน้ำครบชุดค่ะ ฟรีมุ้งลวดรอบบ้าน ฟรีระบบกันปลวกรอบบ้าน ฟรีฉนวนกันความร้อนใต้หลังคา ฟรีสนามหญ้า ฟรีมิเตอร์น้ำมิเตอร์ไฟ ฟรีเคาน์เตอร์ครัว และยังดำเนินการเอกสารสินเชื่อธนาคารให้อีกค่ะ โครงการเฟสนี้เนี่ยใกล้ที่สำคัญที่ไหนบ้างนะคะ เรามาฟังกันค่ะ เดินทางจากตลาดท่ารั้วเนี่ยเพียง 5 นาทีเท่านั้นนะคะ แล้วก็เดินทางไปเซ็นทรัลเฟสค่ะ 15 นาทีค่ะ อีกทั้งยังเข้าเมืองเชียงใหม่เพียงแค่ 15 นาทีเท่านั้นนะคะ ซื้อบ้านกับทาง WARMHOME เนี่ยไว้ใจได้แน่นอนค่ะ เพราะว่าคุณภาพบ้านเนี่ยเราใช้วัสดุอย่างดี อยู่ได้อย่างสบายใจยาวนานถึงรุ่นลูกรุ่นหลานเลยนะคะ